สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สามีเจ๊หมูมาทำเล้งแซบให้ทาน แต่ไม่ใช่เล้งแบบธรรมดานะคะ เป็นเล้งแซ่บเย็นตาโฟ ที่น้ำซุปหอมๆ รสชาติเผ็ดแซ่บใส่พริกยกส่วนไปเลยจ้า มีกระดูกหมูให้แทะกันเพลินๆอีกด้วย ไปค่ะไปดูนางทำอาหารที่ครัวกัน เริ่มจากนำผักชีฝรั่งมาซอย ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ เจ๊อยากบอกว่าต้มเล้งเนี่ยจะขาดผักชีฝรั่งไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะไม่อร่อย เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อมานำตะไคร้มาหั่นตามแนวเฉียง เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นโขลกพริกขี้หนูแค่พอหยาบๆ เพื่อให้ได้รสชาติและกลิ่นของพริกออกมาค่ะ โขลกพริกเสร็จก็บีบมะนาวเพื่อความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดลงไป คนให้เข้ากัน จากนั้นตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ แล้วไปต้มกระดูกหมูกันต่อเลย เทน้ำเปล่าลงในหม้อ พอน้ำเดือดใส่ตะไคร้ลงไป ตามด้วยรากผักชี กระเทียม เกลือ ซุปก้อน น้ำตาลกรวด ใส่กระดูกหมูลงไปทีละชิ้น จากนั้นปิดฝารอให้กระดูกหมูเปื่อย พอเปื่อยดีแล้ว เปิดฝา คนให้ทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นไปผสมเล้งเย็นตาโฟกันเลยค่ะ เทน้ำต้มกระดูกหมูลงในถ้วย ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำเย็นตาโฟ คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดี บีบมะนาวลงไปเพื่อเพิ่มความเปรี้ยว ตามด้วยพริกขี้หนูที่โขลกไว้ แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นใส่ผักชีฝรั่งลงไป คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตักราดลงบนกระดูกหมูได้เลยค่ะ ราดลงไปแบบฉ่ำๆเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู เล้งแซ่บเย็นตาโฟ รสชาติเผ็ดแซ่บจี๊ดจ๊าดถึงใจ กระดูกหมูต้มไปเปื่อย แทะกันได้เพลินๆ ยิ่งได้ซดน้ำซุปร้อนๆยิ่งฟินไปอีกค่ะ ใครอยากทำตามก็ลองไปทำกันได้นะคะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยค่ะ เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ